สวัสดีครับ ตอนนี้มาตามติดชีวิตไตเติ้ลนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่สนามทุ่งแจ้งนะครับ สนามฟุตบอลนะครับ ซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันนะครับฟุตบอลนะครับ Prime Minister นะครับครับนะครับ ของจังหวัดตรังนะครับ เป็นรุ่นU12 ปีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ วันนี้มีแข่งคู่แรกด้วยครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ไตเติ้ลก็มาถึงสนามแล้วนะครับ กำลังเดินขึ้นไปบนอัฒจันทร์นะครับ มาเร็วครับวันนี้มาก่อนใครเลยครับ และนี่ก็เป็นสนามนะครับที่ใช้แข่งในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆวันนี้3แต้มนะ ใครจะเป็นคนยิงดี ไข่หวานยิงเหรอ โอ้โห นี่ทีมนี้มีเด็กอินเตอร์ด้วยนะครับ น้องเจคอบนะครับ เกมการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ ลูกเกม เป็นรองนะครับ คู่ต่อสู้ทีมสังวิทย์ทำได้ดีกว่านะครับในการต่อเกม
บอกแล้วว่าถ้ากลัว
จบเกมครึ่งแรกนะครับ ผลเสมออยู่ที่0-0นะครับ
ไอ้ชาติเตะอะไรมึงอ่ะ สอนอย่างมึงเตะอย่างมึงเตะแบบเนี้ยวิ่งมาตั้ง ตั้งอะไร เนี่ยว่าเอามาลูก
โดนเทรนนะครับตอนนี้ ครึ่งแรกนะครับ จบด้วยผลสกอร์0-0นะครับ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยให้เจียงกัน เฮ้ย โอ้โห
เติ้ลสั่งดังตะโกนดัง เท่แล้ว นั้นเอาใหม่คือการสื่อสาร สิ่งสำคัญ ลิฟเห็นไหมลิฟ ไอ้ลิฟอยู่ไหนเห็นไหมเนี่ย ลิฟต้องอ่านจังหวะให้ถูกเห็นไหมลูกเปิดอ่ะ ถ้าเลี้ยงต่อไปตายเลยเพราะอะไรครับ speed เราน้อย อันนั้นไปปิดทันทีเด็กในช่วงนั้นจัดถึงยังครับการ
จบการแข่งขันนะครับ ผลปรากฏว่า จากที่นำไปก่อน1-0นะครับ ผลปรากฏว่าแพ้ไป2-1นะครับ โดน2ลูกซ้อนแล้วครับ
ลูกเกมเราได้ประตูเมื่อกี้มันก็เป็นลูกเกมที่เราเซตมาตั้งแต่เมื่อวาน เข้าเนี่ยโมเมนตัมแบบนี้เล่นตาต่ำรับบอลแล้วเลี้ยงแล้วก็อะไร จ่าย นึกออกไหมครับ สิ่งสำคัญ คือการพัฒนาตัวเอง ถ้าสื่อสารไม่ดี เล่นก็ดีมันจะพา อันนี้เห็นไหม ลิฟ อยู่ไหนเห็นไหมเนี่ย ลิฟต้องอ่านจังหวะให้ถูกเห็นไหมลูกเปิดอ่ะ ถ้าเลี้ยงต่อไปตายเลยเพราะอะไรครับ speed เราน้อย อันนั้น